สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นทิวแลนเซียค่ะ ต้นทิวแลนเซียนะคะ เป็นที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายค่ะ ถือได้ว่าเป็นสับปะรดอากาศนะคะ มีคุณสมบัติในการฟอกอากาศค่ะเพื่อนๆ วิธีการปลูกทิวแลนเซียง่ายนิดเดียวนะคะ ทิวแลนเซียเนี่ยต้องปลูกในบริเวณที่มี ร่มรำไรหรือว่าแดดรำไรนะคะ เจอแดดแรงไม่ได้ เพราะว่าต้นของเขาเนี่ยจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายได้นะคะ แล้วก็ต้องการความชุ่มชื้นค่ะ เพราะฉะนั้นทิวแลนเซียเนี่ยก็เลยนิยมปลูกไว้กับต้นเคราฤาษีนะคะ เพราะว่าต้นเคราฤาษีเนี่ยเราต้องทำการรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราก็จะทำการปลูกทิวแลนเซียกับเคราฤาษีค่ะ อันนี้เป็นโมบายเคราฤาษีนะคะ ก็จะมี ลูกตีนเป็ดเป็นองค์ประกอบค่ะ แล้วด้านบนก็จะเป็นทิวแลนเซียนะคะ ตัวนี้ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นเคราฤาษีนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านก็ปลูกไว้หลายตะกร้าค่ะ ทิวแลนเซียนะคะ ที่จริงมันจะมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าสายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยก็เป็นต้นเล็กนะคะ นี่เป็นช่อแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะออกมาให้ดู อันนี้ต้นมันสวยนะคะ ต้นของเขาก็จะใหญ่ นี่ค่ะ ใหญ่อยู่ อันนี้เป็นช่อ เวลาเราเลี้ยงนานๆไปเขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พุ่มแบบนี้ขายอยู่ประมาณพุ่มละ10 บาทนะคะ 10 บาทถึง15 บาทค่ะ บางหัวมันก็จะมีลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกค่ะ เนี่ยค่ะ หัวนี้ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ มีลูกแล้วนะคะ แบบนี้ลูกของเขาค่ะ แบบนี้ลูกเกิดใหม่ เดี๋ยวก็จะโตเหมือนกันนี่แหละค่ะ นี่อันนี้ช่อใหญ่ นี่ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ หัวนี้ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ หัวนี้สวยนะคะ เพราะว่าหัวเขาใหญ่มาก ที่จริงโบปลูกไว้หลายถาดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะปลูกไว้ด้านบนของต้นเคาฤาษีนะคะ ปลูกไว้ด้านบนของตะกร้าเคาฤาษีเนี่ยค่ะ ก็จะมีทิวแลนเซียอยู่เต็มเลย นี่ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ในสวนก็จะมีไม้มงคลอีกหลายชนิดค่ะ อันนี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ ไซส์นี้ต้นใหญ่ มีหน่อแล้วหน่อหนึ่งนะคะ แยกออกไปปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เฟิร์นค่ะ ในสวนก็จะมีเฟิร์น เพราะว่าเป็นคนชอบเลี้ยงเฟิร์น เนี่ยค่ะ ถามว่าทำไมถึงปลูกเฟิร์น ปลูกเคาฤาษี หรือว่าปลูกทิวแลนเซียได้นะคะ ทั้งๆที่สภาพอากาศร้อนมาก และบ้านของโบก็เป็นบ้านแบบ เป็นบ้านธรรมดาเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นบ้านที่ มุงสแลนเพื่อปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูต้นไม้เนี่ยก็จะค่อนข้างจะสวยแล้วก็ชุ่มน้ำชุ่มชื่นสูงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โบจะมีบ่อน้ำอะค่ะ บ่อน้ำแบบนี้ไว้สำหรับปลูกต้นไม้เวลาอากาศร้อนน้ำมันก็จะระเหยขึ้นมาด้านบน มันก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกมันสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเคาฤาษีกำลังฟูเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้ารดน้ำใหม่มันก็จะเขียว อันนี้มันเริ่มหนานะคะ ถ้าช่อแบบนี้คือโบปลูกนานแล้วค่ะ แต่ถ้าช่อไหนที่บางๆก็คือโบเพิ่งขยายเนี่ยค่ะ อย่างเนี้ย อันนี้คือเพิ่งขยายมันยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบนี้คือเขาจะหนาแล้ว ปลูกนานแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะพามาดู ช่อนี้ก็คือเพิ่งแบ่ง ช่อนี้ก็คือเพิ่งแบ่งนะคะ ก็ยังไม่หนาเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> มีแมงมุมด้วย ค่ะสำหรับใครที่กำลังหาต้นไม้นะคะ ไม้ปลูกไม้ประดับมาปลูกค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะทิวแลนเซียค่ะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็สวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ